พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่กับมีลมแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 27-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 10 เรื่องพายุ วิภา และฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทย จากอิทธิพลของพายุ วิภา และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 22-24 กรกฎาคม 2568 บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ด้านตะวันตกของภาคกลาง และภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ กับมีลมแรง ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน